เอาครับเอาครับเอาครับ เอา เอา เอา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  ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้นะ โอ้ เพื่อน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำบรรยากาศทำคลิปยาวแบบนี้นะครับในการลงวิดีโอ YouTube นานแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ ที่จริงก็คือเมื่อก่อนที่ใครจะดูคลิปเก่าๆย้อนไปนะครับถ้าช่วงนี้น้ำมันก็จะเต็มสระเลยใช่ไหม แต่ตอนนี้มันปีนี้มันไม่มีน้ำเท่าไหร่เลยมันนิดเดียววันนี้ ฝนครึ้มนะครับนี่ อาจจะกล้องเป็นที่กล้องด้วยนะครับ ฝนครึ้มแล้วก็ เมฆครึ้มเมฆครึ้มฝนพูดผิด นะครับ เมฆครึ้มนะ แล้วก็ไอ ในสระเนี่ยผมก็มันน้ำมันแห้งเนาะตอนนี้น่าจะประมาณขาเองนะครับมานานแล้วนะฮะ ถ้าปกติน้ำจะเต็มเลย ถ้าเป็นทุกปีนะเพราะมะเม่ามันออกลูกแล้ว ปลาก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออจะลองมาแล้วมาตกปลาสักวันนะครับ ผมผักบุ้งนี่เต็มสระเลยเพราะเราไม่ได้ดูมันมากนะครับเพราะน้ำมันแห้งเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้มาตกปลากันดีกว่าครับ ฟ้าก็ร้องหึ่มๆแล้วมาขอให้ตกขอให้ตกน้ำจะได้เยอะนะครับ อาหารปลาวันนี้นะ ที่ผมทำจากบ้านมาแล้วนะครับก็เป็นพวก เหมือนเดิมในสูตรเดิมๆนะครับ ที่เราหาซื้อได้ราคาไม่แพงนะ ในสระนี้มันก็มีทั้งปลาดุกปลาทับทิมแล้วก็ปลานิลแล้วไอช่อนอย่างเยอะนะตัวใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันไอช่อนนะ ก็คือจะมีพวกอาหารปลาดุกนะเพราะว่าผมซื้อไว้อยู่แล้วเพราะว่าเราเลี้ยงหอยเชอรี่อยู่ที่บ้าน หอยเป๋าฮื้อแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ แล้วก็มีรำ รำสดก็ได้รำอบก็ได้หาซื้อตามร้านทั่วไปนะครับแล้วก็พวกขนมปังเขียวๆอะไรก็ได้ ไข่เขียวเหมยเขียวอะไรเงี้ยเออมาผสมกันแล้วก็ใช้ไข่ไก่นะครับเป็นตัวผสมเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันจะได้ไหม เบ็ดก็เป็นเบ็ดเดิมเบ็ดผมก็มีแค่คันเดียวนะครับ คือคันคันที่เป็นรอกนะ มันจะได้โยนไกลไปนู่นส่วนไอตัวอีกคันนึงก็เป็น ไอเบ็ด เบ็ดกระจิ๋วอ่ะเออ ใส่ทุ่นธรรมดาครับ มันฟ้าร้องแปลกๆเดี๋ยวเรามาดูการตกปลาดีกว่าเนาะ ข้าวมันได้กินนะหิวมาหากินที่เนี่ยนะ ดูนะครับ เบ็ดก็ธรรมดานะครับก็ผมก็ใส่ทุ่นซื้อเนี่ยมันมันมีที่นะผมก็ไม่อยากซื้อแล้วนะครับ ใส่อาหารเยอะก็จมช่างมันนะใช้ความรู้สึก หากินง่ายๆนะฮะ อันนี้ผมลอง ลองไปก่อนแล้วกันรู้สึกปลามันจะออก เยอะมากอ่ะลูกคอกมันนะ เบ็ดมันก็จะค่อนข้างที่จะอันใหญ่ ไอ้ไอ้ ตะขอมันอะใหญ่ ปลาก็ไม่ค่อยติดนะเบ็ดอันเนี้ย วันนี้ ตั้งใจนะครับก็จะมาหาปลากินเลยวันนี้นะ กินแต่หมูแต่แล้วก็เบื่อนะครับ กินผักเนี่ยเรามีนะปลาเรามีอะไรอยู่แล้วเนาะ ต้องไปซื้อครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้เดี๋ยวลอง ซุ่มไปก่อนนะให้ดูนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ แต่เนี้ยเเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเป็นไงแต่กินชัวร์นะแต่จะติดหรือไม่ติดตัวเล็กหรือตัวใหญ่แค่นั้นเองนะ ลมเริ่มแรงแล้ว นี่นะครับ มาแล้วครับมาอย่างแรงเลย ผมว่าเดี๋ยวผมจะได้หยุดก่อนนะ เพราะว่า มันมาอย่างแรงเลยฝน แรงจริงครับ ตัวนี้ดูแล้วมันมาเร็ว แล้วก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับเห็นไหม ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วเนี่ยลงเม็ดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราต้องหาที่หลบก่อนครับ นู่นมาอย่างแรงเลยดังฟู่ฟู่เลยเนาะ เดี๋ยวเจอครับฟ้ามันก็ดังนะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ยินมาไกลเดี๋ยวมันตกอย่างนี้มันต้องแรงแน่นอนนะฮะ ฝนตกหนักนะครับ ก็เลยต้องรีบกลับมาจากสวนมาบ้านก่อนเลยนะ ไม่งั้นไม่มีที่อยู่เปียกหมดแน่ แล้วก็จะแวะมาดูน้ำไอ้หอยเชอรี่ด้วยนะครับ ว่ามัน หอยเชอรี่หอยหวานผมเนี่ย สีทองผมเนี่ยนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนรางน้ำไปใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ว่าอยากจะเอาน้ำฝนเนี่ย มา ช่วยในการรดน้ำต้นไม้หรือไอ้เปลี่ยนน้ำ เลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาผมเนี่ยเนาะ จะได้ประหยัดนะครับ ตอนนี้ว่าจะให้มันตกหนักเนี้ยโอ้ยตั้งนานเลยกว่าจะตกนะครับ รอมานานมาก กว่าจะได้น้ำเนี่ย เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนท่อระบายให้ล้างหลังคาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ถัง เพราะถังมันมี ผมเอาผ้ามากรองไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้มันหลังคาสะอาดกว่านี้นิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยไปดูการตกปลาใหม่นะครับ มาแรงทั้งฟ้าทั้งฝนเลยนะฮะ โอ้ยไข่เต็มเลย เพิ่มเต็มไปหมดเลยไข่ หอยโข่งนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ ก็ ร้อนเลยทีนี้ ตกเยอะนะครับ แต่ว่าน้ำในสระก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่า ถังน้ำที่ตวงไว้ที่บ้านเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาเป็นครึ่งถังเลยถังพันห้าร้อยลิตร เดี๋ยวมาหาตกปลาต่อครับ พอได้พอได้ไซส์นี้นะครับ กินใกล้ๆ เอาเอาครับเอาครับ เอา เอา นี่ครับ โอ้นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ตกต่อครับตกต่อ ลงปุ๊บลากเลยเอา เอาเอาเอา เอาเอาโอ้ย พอได้ครับไซส์นี้ก็เอาเนาะโอ้ใหญ่เลย ไว้ก่อน ตกใหม่ครับตกใหม่ ลากเลยใช่ไหม อืม เอาพันกันหมด ปลาน้อยครับปลาน้อย เอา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  ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้นะ เอาไว้ก่อนครับไซส์นี้ ก็กินได้แล้วนะ ตัวนี้สามตัวสี่ตัวสามตัวเนาะ เห็นไอช่อนมาออกเยอะเกินนะครับว่าจะ ปักเบ็ดดีไหมเนี่ย โอ้ มา สี่ห้าตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคัดเอาตัวเล็กตัวใหญ่เนาะมาคัดตัวเล็ก เราก็ไม่เอานะ แต่ผมเห็นปลาช่อนมันเยอะมากผมอยากจะไป หาเหยื่อปักเบ็ดนะ แต่มันต้องทอดแหเอาปลาเล็ก แต่เราตกปลาก่อน ถ้าได้ปลาแล้วแค่นี้เราพอกินแล้วก็หยุดนะ ปลาหมอ หาเหยื่อครับหาเหยื่อปักเบ็ดก่อน โอ้ปลาหมอทั้งนั้นเลย ปลาหมอตัวสวยๆเลยครับ เอาปลาน้อยหายไปไหนหมดเนี่ย มีสักตัวเลยปลาน้อย ออกหมดเลย โอ้ปลาน้อยไม่มีเลยครับ ว่าอยากจะหา ไอ้ ลูกปลามาปักเบ็ดสักหน่อยเนาะ หายหมดเกลี้ยงเลยสงสัยแหมันขาดด้วยแหเก่าเนาะ วันนี้ก็ได้ปลานิลนะครับสี่ห้าตัวนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะ แล้วก็รับชมกันตลอดนะครับปลานิลเราก็ได้อยู่ สี่ห้าตัวเนาะก็พอกินนะครับ ก็อยากจะ ลองปักเบ็ดดูด้วยนะนะ ปลาช่อนมันเยอะครับ ทอดแหเหยื่อไม่ได้เลย ก็เดี๋ยว มาติดตามรับชมกันต่อนะครับว่า จะเอาไงนะช่วงนี้แล้วก็ ไม่ค่อยได้เจอ กันเลยครับตอนนี้ฝนมาครึ้มๆใหม่แล้วนะ ครึ้มมืดเลยนะครับ แล้วเจอกันกับ ไม่รู้ว่าผมจะไปหาเหยื่อปักเบ็ดได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ถ้าฝนมันตกนี้ก็เดี๋ยวจะหยุดก่อนแล้วมาเจอกันครั้งหน้านะครับแล้วเจอกันครับ